สาเหตุผิวแห้งลอกแดงเป็นขุยระคายเคือง เกิดจากปราการผิวที่อ่อนแอ ทำให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื้น พร้อมๆกับผิวที่อ่อนแอ ฝุ่น มลภาวะ เชื้อโรค สามารถผ่านเข้าสู่ผิวได้ง่าย ทำให้เกิดผิวแพ้ อักเสบ แดง ระคายเคือง โรคผื่นแพ้ผิวหนัง เป็นโรคที่พบได้ตั้งแต่เด็กทารกจนโต เกิดจากพันธุกรรม เมื่อมีฝุ่นสภาวะแวดล้อมต่างๆ มากระตุ้น จะทำให้อาการแพ้รุนแรงขึ้น แนะนำให้ทามอยเจอไรเซอร์เป็นประจำทุกวัน ครีมออโตเดิร์ม พีพี บูเม่ เป็นครีมบำรุงที่มีสารช่วยให้ผิวมีสุขภาพดีขึ้น ด้วยกลีเซอรินให้ความชุ่มชื้น Zantalene ช่วยคลายความระคายผิว และลดอาการคันยุบยิบ วิตามิน พีพี หรือวิตามิน บี สาม ช่วยส่งเสริมการสร้างไขมันในผิว ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น น้ำตาล FOS และสารสกัดจากต้น Boldo ช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียที่ผิวหนัง ในสัดส่วนที่สมดุลที่ดีต่อสุขภาพผิว ด้วยคุณสมบัติของสารทั้งหมดนี้ หลังทาออโตเดิร์ม พีพี บูเม่ จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นสบาย คลายความระคายเคือง สามารถใช้ได้ทุกวัยทั้งผิวหน้าและผิวกาย